สามีภรรยาพี่เออนันต์บุญนาคและพี่อ้น ศรีพรรณเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆก็มีการแย่งซีนกัน
อืม ค่ะ
ไปติดตามกันค่ะกับช่วงเจ๊าะแจ๊ะริมจอ
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
เจาะแจ๊ะริมจอวันนี้ไปส่งสามีภรรยาอ้น ศรีพรรณกับพี่เออนันต์สักหน่อย เรื่องงานไม่ต้องพูด พุงกระฉูดทั้งปี เรื่องรักก็ดีดีมีความฮาตลอดเขาหยอกกันน่ารักนะคะคุณแหม พี่เออนันต์ขาอย่าหาว่าหนูเมาแรกๆบอกไม่เล่นหลังๆดิวง่ายยอมติ๊กตอกจะคลิปไหนๆก็มาดิครับได้หมดจัดให้ โดดีดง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 โอ้ยดึงขนาดเนี้ยอยากเต้นก็ไม่บอกไม่เหมือนอย่างที่ซ้อมกันไว้อะสามีบ้านไหนเห็นแล้วจะทำตามสั่งห้ามนะคะอันตรายถึงชีวิต
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ